สวัสดีสบายดีตอนแลง ยามแลงอากาศดี อ่ามื้อนี้จะกำลังจะปิดร้านเด้อลูกค้ากำลังจะปิดร้านเด้อ ใครสนใจรถดีราคาถูกอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตบ่าวโก็จัดให้เนาะ อ่ามักรถแบบใดแบบบรรทุกบ่ หรือว่าเป็นประเภทรถใช้ครอบครัวบ่รถตู้บ่ ทักทายเฮาได้เนาะ มีแต่รถงามๆนี่ รถดีสีงามเด้อลูกค้าเด้อแต่ละคันเด้อ กำลังเซ็กใหม่ๆก็หลายเนาะกำลังเซ็กใหม่แต่ว่าบ่ทันเอาออกมาฮ้านก็หลายคันเติบเด้อ อ่าช่วง ส่วนหลายนี่ รถที่เอาออกมาแม่นรถเซ็กร้อยเบิดเลยเนาะ ที่เฮากำลังเซ็กอยู่ที่อู่ของเฮาก็ยังหลายอยู่มีแต่ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ามักคันใดก็ เข้ามาสอบถามเฮาได้เนาะที่ฮ้านของเฮาหรือว่าโทรตามเบอร์ก็ได้เบอร์ เบอร์โทรเลยเนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด สอง แปด สอง สี่ หก สี่ อ่า โทรตามเบอร์ร้านได้เลยจ้า มีแต่คันสวยๆงามๆนี่หน้าฮ้านเฮาก็ประมาณนี้เนาะ อยากได้รถดีราคาถูก ก็มาหาได้เนาะมาถามได้ อ่ามีแต่คันใหม่ๆงามๆเนาะฮ้านของเฮาก็ตั้งอยู่สะหวันนะเขตเด้ออยู่เส้นทางอันหนึ่งค่ะ อยู่ตั้งอยู่เส้นทางอันหนึ่งสนใจสอบถามจับจองรถ ดีรถราคาถูก คุณภาพร้อยเฮาเน้นคุณภาพเป็นร้อยเนาะลูกค้าเนาะ อ่าหรือว่าท่านใดสนใจก็เข้ามาสอบถามเฮาได้ นี่ เบอร์หน้าฮ้านก็อยู่นี่เลยเด้อ เบอร์สองแปดสองแปดสองสี่หกสี่เป็นฮ้าน บี เค เด้อลูกค้าเด้อชื่อฮ้านชื่อฮ้าน บี เค เด้อชื่อฮ้านบ่าวโก็เด้อ ชื่อฮ้าน บี เค นะ สนใจสอบถามได้รถดีราคาถูก ทักทายได้อ่าขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม อ่าขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ